สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังดูช่อง YouTube ของผมครับ ตอนนี้ครับ PlayStation Plus แจกเกมอีกแล้วฮะ แล้วเป็นเกมที่ไม่นึกว่าจะแจกนะครับ เกมที่ว่าคือเกม Call of Duty World War II ซึ่งเป็นเกม Call of Duty เมื่อปี 2017 หรือเมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้วนี้นะครับ เป็นเกมธีมสงครามโลก ซึ่งตอนนั้นนะครับ Call of Duty ก็โดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะแยะเลยครับว่า Call of Duty นี่จะไปทางแบบอนาคตเกินไปแล้วนะครับ แต่ว่าคราวนี้ครับ เรามาลองเล่นแล้วแจกฟรีแบบนี้ ไม่ลองได้ไงฮะ มา โอ้โห ขึ้นก็เป็นโลโก้ Activision แบบนี้นะครับ ว้าว เกมนี้ก็ผลิตโดย Sledgehammer Game แล้วก็จัดจำหน่ายโดย Activision นะครับ ตัวเกมนี้นะครับเป็นเกมโซน 3 เลยฮะ คือเวลากดตกลงก็จะกดปุ่มวงกลม ส่วนเวลายกเลิกก็กดปุ่มกากบาทนะครับ ปกติเนี่ยเวลาผมเล่นเกม Call of Duty ภาค 4 Modern Warfare ที่แจกเมื่อประมาณปี 2 ปีที่แล้วเนี่ย ผมเนี่ยเล่นแล้วแบบ โอ้ มันแปลกๆดีเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ คือเวลากดตกลงเนี่ยก็คือกด ปุ่มกากบาทใช่ไหมแต่ว่ายกเลิกก็คือกดปุ่มวงกลม แต่เกมนี้ครับเป็นเกมโซน 3 ดังนั้นเวลากดตกลงคือกดปุ่มวงกลมแล้ว เวลาแบบยกเลิกก็กดปุ่มกากบาทก็สไตล์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะฮะ พวกเกมญี่ปุ่นยุคตั้งแต่ PlayStation 1 PlayStation 2 ก็จะเป็นการกดแบบนี้นะฮะ แต่ดูเหมือนว่าครับตัวเกม Call of Duty World War II เนี่ยจะใช้ Engine ตัวเก่า เพราะว่าปกติเนี่ยเวลาเล่น Modern Warfare เนี่ยถ้าเข้าเกมเนี่ยจะบังคับให้ต่อแบบออนไลน์เลย แต่ว่าถ้า เรามาเข้า Call of Duty World War II เนี่ยดูทรงเลยครับว่ามันเป็นโหมดแบบ คือมันจะเข้าเวลาเราเข้า multiplayer เนี่ย มันจะรอโหลดแล้วเป็นจอดำนิดหนึ่ง แล้วก็จะเข้าสู่โหมด multiplayer มันจะเป็นอย่างนี้ ในขณะที่ Call of Duty Modern Warfare ของปี 2019 เนี่ย มันจะรวม ประมาณว่าเข้าเกมมา มันจะต้องรอโหลดเพื่อเล่นออนไลน์ แล้วก็คุณสามารถไปกระโดดตรงโหมดแคมเปญได้เป็น multiplayer ได้ แต่ว่าตัวลักษณะของเกม Call of Duty ที่ผ่านมาเนี่ย ที่ไม่ใช่ใช้ Engine ใหม่ๆนะ
This is headquarters, your home away from home and the center of your time here off the front line.
ที่ผ่านเนี่ย เขาจะ ใช้ตัวนี้ ฮะ คือแยกเกมระหว่างตัวแคมเปญกับ multiplayer อย่างชัดเจนเลยแต่ทีนี้ครับเราก็
You're not out there in the field. This is your place to advance your career.
มา เข้า cutscene นะ ครับซึ่งเป็น
So gear up,
cutscene เวลาเราเข้า multiplayer ครับ
train hard, get to know your fellow soldiers.
ในภาคนี้ ครับ
You're well supplied, but
มันมีจุดพิเศษอย่าง หนึ่งคือ
you've got a lot to learn.
เราจะเข้า Headquarter แล้ว
Every man and woman on this beach
คุณจะ เดินไปนู่นเดิน ไปนี่ไป
knows this was just the first step in pushing back the Germans.
ทำอะไรอย่างนี้ก็ได้ นะครับอันนี้ก็เป็นทหารนะ ฮะเพิ่งเข้ามารับราชการใหม่ๆนะครับ
We're counting on you to help us push through to the Rhine.
ในยุคสงครามโลกแล้วเข้าไปดูหนังกลางแปลงฮะ
Come on, soldier. Let's get you set up in a division.
<laughs> เป็นสไลด์โปรเจคเตอร์แบบกลางแปลงจริงๆฮะ ก็เหมือนกับ ว่า
Before heading out to the front,
เราจะเข้าหน่วยรบอะไร
you need to select a division, soldier.
ประมาณนี้นะฮะ ผมก็ไม่รู้นะ ว่าเขา
Watch these division films
พูดว่าอะไรแต่ รู้สึกว่าข่าวนี้
and figure out your best way to join the cause.
นะครับ มันนะ มันแบบ มีให้เลือกคลาสด้วยครับ ซึ่งคลาสนี้จะ มีแบบความสามารถแตกต่างกันไป อย่างแรกก็คือ Infantry นะฮะ แล้วก็ Airborne อันที่ 3 ก็จะเป็น Armor อันที่ 4 จะเป็น Mountain แล้วก็อันสุดท้ายคือ Expeditionary นะฮะ แต่ว่า ตอนแรกเนี่ยเราก็เลือกเป็น Infantry แล้วก็ Airborne เลยใช่ไหมแต่ผมเลือก Airborne ดีกว่า เพราะว่า Airborne เนี่ยจะ เป็น
Nice choice, soldier.
พวกฝั่งที่ใช้
Airborne.
Small Machine Gun หรือ
Versatile.
SMG ที่ผมค่อนข้างชอบนะ เพราะว่าผมเป็นคนชอบเล่นบุกตะลุยพวก Close Quarter Combat อะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะแนะนำว่า เราจะต้องกดตรงปุ่มนี้ปุ่มนั้นปุ่มนี้เพื่อเล่นอะไรนะฮะ อันนี้ก็เรามาเช็คดู ซึ่งเป็นธรรมเนียมของเกม Call of Duty นะฮะ ถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่ๆครับ มันจะ โอ้โห โดนล็อกเยอะเลย แล้วคุณจะต้องปั๊มเลเวลเพื่อที่จะเพิ่ม คือเพิ่มของแล้วปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ อ้าว เอ๊ะ พอเข้าเกมแล้วทำไมมันเร็ว แต่เดี๋ยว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  เอ๊ะ คุณนะ Shipment หรือว่า โอ้ ถ้า Shipment อีก 75 ปีต่อมาจะเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย แล้วถ้า Shipment สมัยก่อนล่ะ ยุคสงครามโลกล่ะ โอ้ <laughs> มีความเก่าฮะ โอ้ อะไรเนี่ย แฟลชต้ม โอ้ ไม่ โอ้โห จุก ไม่ โดนจนได้ โอ้ย ตัวนี้ มา ฝั่งซ้าย ฝั่งขวาเป็นไง อ้าว อีกแล้ว เดี๋ยว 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 กำลังยิงเมื่อกี้แล้วอยู่ พวกกระสุนมือที่ 3 นี่โหดร้ายจริงเลยนะฮะ แล้วก็ได้ kill นะ แล้วก็ reload แล้วก็ อ้าว ยิง เอาได้อีกแล้ว 2 kill ติดต่อกันแบบ อ้าว อีหยังวะ อะไรนี่ อยู่ก็ ดูดิ มา control เอ๊ะ medium เป็น4เลยเนี่ย ถ้า medium เป็น4เนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น แบบ คือใช้ engine แบบกดเดียวกับภาค Black Ops เพราะว่าพวก Black Ops เนี่ย มันจะ Insane ก็คือระดับสูงสุดใน Sensitivity คือ 14 นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวก Modern Warfare ของปี 2019 เนี่ย มันจะ Medium ก็คือ 3 แต่ว่าถ้าปรับ Insane เนี่ยจะเป็น 20 เลย มันจะละเอียดกว่านี้ แต่ว่านี้จะใช้ แบบแนวแนว Black Ops นะครับ ก็คือ Medium ก็คือ 4 ดังนั้นไม่ต้องปรับอะไรเยอะ ผมก็เพิ่มนิดนึงนะฮะ เพิ่มนิดนึง โอ้ย โอ้โห โดน โอ้โห แม่ อะไรกันนี่ ทำไมมันเยอะจัง โอ้ย โอ้โห มีการแบบ โอ้โห flashbang อีกแล้วอุ้ย ยุคนั้นมันมี flashbang ด้วยเหรอ ต้องเจอระเบิดไอเทมเข้าไปครับ ตู้มไหม โอ้ ก็โดน damage นะฮะ แล้วเราก็แพ้จนได้ อะไรกัน เฮ้ย แพ้ได้ไงเนี่ย ดู replay ดิ อ๋อมี Play of the Game เหรอเนี่ย เอ้ยนี่มันเหล่านี้หว่าแล้วก็ดูช็อตนะครับ สวบแล้วก็ โอ้โห แอนิเมชันนี่มันเจ๋งจริงเลยโอ้โห คราวนี้มาอีก map หนึ่งนะครับยังเป็น Team Deathmatch อันนี้จะเป็นเล่นแบบเต็มที่แล้วเล่นตั้งแต่ต้นจนจบเลยมันไม่มีการ เข้ามากลางเกมเหมือนครั้งที่แล้วนะครับ
Team deathmatch. Time to show what you're made of, soldier.
ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นปืน PPSH 41 โอ้โหเสียงอลังการ แต่รอแป๊บหนึ่งฮะมีความเก่าร่วมกับสมัยใหม่นะฮะ เราอยู่ฝั่งอะไรนะฮะจะเป็นพวกฝั่ง พันธมิตร
Mission begins now.
ไป
Remember your training.
ฝั่งสัมพันธมิตรนะ อุ้ย แต่ดูเหมือนเสียงจะอยู่ตรงข้างหน้าครับอุ้ย หัวไร้กาดมาก HP ลดฮวบขนาดนี้น่าจะใช้ sniper แน่นอนนะครับ ทีนี้ก็โอ้โหระเบิด อยู่ตรงไหนอะน่าจะอยู่ตรงฝั่งซ้ายลองมองเน่นไงจริงๆด้วยโอ้ย อ้าวเอ๊ะเดี๋ยวรู้สึกว่า ping จะเยอะนะฮะ ping แบบ เกมนี้ข้อเสียของอย่างหนึ่งเลยฮะ เวลาเล่นโอ้โหรู้สึก ping เยอะจริงๆนะครับเอ๊ะปึ้มๆอย่างนี้เสียงปึ้มๆคุ้นๆนะ รู้เลยว่าปืนลูกซอง 725นะฮะ โอ้โห บูมอุ้ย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 ยัง เอ๊ะแต่แปลกนะคือเรายิงเข้าไหร่แต่ว่าพอเราโดน damage มันแปลกๆมากเลยเหมือนมันหนืดๆไงไม่รู้โอ้ในที่สุดก็ได้ headshot จนได้นะครับตอนนี้ก็ Avenger แล้วก็มีการปรับกลับนะฮะได้ payback ด้วย โอ้โหตุ้มนี่ไงมีวิถีของกระสุนอยู่ตรงนี้ ดูดิ เสียงอยู่ตรงไหนเอ่ยน่าจะอยู่ตรงด้านหลังนะฮะเราย้อนกลับไปดีกว่าเอาอุ้ยหลังอุ้ยหูโอ้โหได้ double kill headshot แต่ว่า ศัตรูมาทางซ้ายจนได้เลยนะครับได้ double kill ก็ยังดีใจนะฮะ มาต่อนะฮะ
We can't keep this up!
โอ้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 ข้างหลังข้างหลังจนได้โอ้ reload เยี่ยม ฝั่งซ้ายครับมีปัญหาแน่นอนเอ้ยน่าจะฝั่งขวาพูดผิด ดูดิฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายมีประเด็นแต่ว่า ขออยู่ตรงข้างหน้าก่อน เสียง725นี่ตุ้ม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 นี่อันตรายมากครับโดนทีนี่คือคุณตายแน่นอน โอ้โห ตุ้ม เสียงแบบ โอ้ยมีประจันบานฝั่งซ้ายนะฮะเราก็ยิงเลยฮะโน่นไงจริงๆด้วยแล้วเราก็ตายจนได้เพราะว่ามันใช้อาวุธร้ายกาจคือของเรื่องครับปิงเราฮะ ปิงอย่างเดียวเลย ดูให้ดีๆฮะปิงปิงแล้วก็ปิง เกมนี้ต้องใจรักจริงๆครับถ้าคุณอยากจะเล่นแบบอย่างนี้เพราะว่า ping เยอะนะฮะมันไม่ใช่เป็นเกม cross play แบบเกม Call of Duty Modern Warfare โอ้ยโอ้โห kill หนึ่งสุดยอด มีอะไรอีกไหม เรามาดูกันครับ มีเคประจันบานอยู่ตรงข้างหน้านะฮะ และสิงห์725ก็ ไลกาดก็มาอีกนะฮะ น่าจะเป็น725ของฝั่งเรานะฮะดู ท่าทางละ เดี๋ยวไปฝั่งซ้ายดีกว่าอ้าวอ้าวอ้าวข้างหน้ามีการประจันบานครับเราต้องตั้งการ์ดเอาไว้ฮะ พยายามอย่าลดการ์ดครับตอนนี้ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะมองเท่งซะก่อน ดูดิ ฝั่งซ้ายฝั่งเอ้ยโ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 อ้โอ้โอ้โอ้นี่โอ้โหลดการ์ดก็ตายอย่างนี้นะครับ ตุ้มตุ้ม725ก็มาในยุคสงครามโลกครับจริงๆได้เป็นพวกปืนรุ่นอื่นนะฮะ อุ้ยแต่เราเรียก725เพราะว่าติดเกม Modern Warfare ไงอุ้ยอ้าวได้ kill โอ้ได้ kill จนได้ เยี่ยม ดูดิ เสียงตูมตามโอ้โหเล่นแอบอย่างนี้ดูดิ ต้องไหวพริบครับต้องไหวพริบต้องไหวพริบ แต่ดูเหมือนว่าโดนกระสุนมือที่3สังงั้นนะฮะ ไม่เป็นไรเรามาล้างแค้นกันดีกว่า เอ๊ะเดี๋ยวนี่ไงโอ้โอ้โอ้หนึ่ง kill แล้วก็โอ้ย double kill โอ้ yeah มาต้องโผล่มาครับ double kill เลยก็โผล่มาจนได้อะ เดี๋ยว นั่น อ้าวอ้าวอ้าว ฝั่งซ้าย ไม่มีพลังพิเศษนะฮะเกมนี้ไม่เหมือน Call of Duty Mobile Mobile นี่มี Operator Skill Operator นู่นนี่นั่นอู้ตายคล้ายๆ Black Ops เลยโอ้ยเสียงนี้ ไอ้แต่ฝั่งเราฝั่ง มีการตุ๋ยข้างหลังนะครับเราต้องจัดการ อ้าวนี่ไงนี่ไง แต่ว่ามันหลบไปแล้วมันอยู่สองคือมันยิงยากมากครับเพราะว่าโผล่ตัวน้อยแล้วมันเล่นแบบแนว camping อย่างนี้ด้วย ฝั่งขวาอุ้ยโอ้โหโอ้นั่นไงครับ โดนจนได้ หรือต้องฝั่งขวานะ มาดูครับมาดูมาดู อ้าว มี armor ด้วย ตอนนี้กำลัง reload ฮะฝั่งซ้ายมีประเด็นครับเราเข้าไปดูฝั่งซ้ายเลย โอ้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 ยอ้าวอ้าวจนได้725ครับ พี่725ของเราก็ตูมตูมโอ้ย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 พลังของ ping ที่แบบโคตรเยอะขนาดนี้ทำให้เราเสียเปรียบอย่างรุนแรงนะครับ ไม่ต้องสืบเลย มีประเด็นตรงฝั่งซ้ายเช่นกันนะฮะมันชอบมีประเด็นตรงช่วงกลางของ map นะฮะ อ้าวเสียงตุ๊บตุ๊บตุ๊บ โอ้เสียงเครื่องบิน มีการอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย มาเดี๋ยวฮะโหมามะ แน่จริงก็นั่นไงโผล่จนได้เรียบร้อยเจอ camping near kill สมชื่อแคมป์สัสๆเลย เอ๊ะเดี๋ยว ไปตรงฝั่งโอ้ยโอ้โห ตัวลูกซองไฟครับ โดนทีนี่แบบ โอ้โห HP ลดเลย เหมือน Operator Skill นะฮะ อ้าวฝั่ง น่าจะมีประเด็นตรงฝั่งนี้ฮะ นั่นไงฮะ แต่มันหนีไปฮะ ตรงนี้ hot zone นะครับ hot zone ต้องตั้งการ์ดเอาไว้ให้ดีๆ ฝั่งซ้ายครับ ฝั่งซ้ายมีประเด็น ฝั่งขวามีประเด็น นั่นไง เออ จนได้ burst kill ด้วยและ Killslayer ด้วย โอ้โอ้โอ้ไม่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 อ่ะ reload ก่อน โอ้โห ฝั่งซ้ายนี่ มีอะไรครับ โอ้ย โอ้โห ไม่ โอ้ย ได้ headshot ได้ไงเนี่ย นี่ฟลุกนะเนี่ย โอ้ <laughs> แล้วได้ unlock Camo PVSS 41นะเอาเอาเอาโอ้ยโอ้ยโอ้โห Avenger ได้ยังอีกไม่ Airborne Soldier ครับ ใกล้จะชนะหรือเอ้ยใกล้จะแพ้แล้วเนี่ย ตุมตุม Recon Airborne ทำงาน อ้าวโอ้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 ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห Airborne Specialist นะครับ เยี่ยมเลย ใกล้จะหมดจบเกมแล้วฮะใกล้จะจบเกมแล้ว
Enemy recon aircraft observed.
Recon Aircraft ก็คือ UAV นะฮะ อุ้ยหน้าที่คล้ายๆ UAV คือสอดแนมนะฮะ Recon Aircraft เนี่ย เดี๋ยวดิแต่ยุคนั้นไม่มี UAV ไงยังไม่มีพวกแบบ ปัญญาประดิษฐ์ ยังใช้เครื่องบินแบบ สั่งการด้วยคนอยู่ โอ้ defeat เลย แพ้ได้ไงเนี่ย
Pull back to the MLR.
<laughs> โลโก้พังเลย <laughs> มาดูบอสตาร์นะครับเอาโห ใช้ step กันจูสแล้วก็จัดการด้วย โอ้โห เท่นะเราอะ ใช้ปืนพกจัดการ แหมช็อตเด็ดจริงๆเลยนะ คราวนี้มาอีกด่านหนึ่งนะครับ ขอเป็นโหมดบ้าง เป็นโหมด Domination
Closing with Baker. Domination.
มา
Secure, hold all positions.
อันนี้เริ่มเกมเลยฮะ มามา มา
Mission begins now.
อุ้ยอุสอุสอุสเอ๊ะเดี๋ยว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 อะไรกันนี่ อุ้ย ปัญหา ping นี่อันตรายมากนะครับ เมื่อกี้นี้ยังไม่เท่าไหร่เลยนี่ฮอ Domination นี่ โอ้ยทำไม ping เยอะขนาดนี้เนี่ย ต้องเข้าใจครับว่าเราไม่ได้เล่นเป็น crossplay แล้วก็ตัวเกมนี้มัน คือจะอิงกับพวก player ญี่ปุ่นนะฮะทำให้เราเจอแต่พวกคนญี่ปุ่น ซึ่ง ping นี่เป็นร้อยเลย ถึงแม้ว่าคุณจะใช้เน็ต FFTX นะครับ เน็ตที่แบบจะ ความเร็วประมาณ 200 หรือ 400 คุณจะใช้พวกแบบใยแก้วนำแสงอะไรก็ตามอะแต่คุณก็แพ้อยู่ดีครับ อันนี้ก็ต้องทำใจนะ แล้วแบบมันไม่มีระบบ crossplay ไงซึ่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของเกมคอนโซลนะครับ ในเครื่อง Play 4 ก็ต้องทำใจโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเนี่ยดูดิครับเมื่อกี้ยิงเข้าไปแล้วแล้วสักพักหนึ่งอ้าวเฮ้ยทำไมเรารับ damage ไปเต็มๆแล้วเราก็กึกกิ้งไปกับพื้นแบบนี้โอ้ อ้าวโอ้ระเบิดตุ้มตามนะครับ ระเบิดปิงปองก็มาไม่น่าจะใช่ปิงปองนะเขาเรียกว่าไอ้ขนมตุมตามหรือเปล่าไม่แน่ใจมันมีความเป็นตุมตามไง คือมันจะลูกกลมๆแล้วไปตามงานวัดก็โอ้อร่อยแต่ว่าถ้าตุมตามใน กลางสมรภูมิแบบนี้คืออันตรายครับอย่าไปกินเด็ดขาดเลยอ้าวโอ้ยตายจนได้ ต่อไปครับ Enemy Control โอ้ อ้าวอะไรเนี่ยโอ้ย โอ้ยสู้ไม่ได้เลยระยะไกลนี่ และ ปัญหาเรื่องปิงนี่ไม่ได้เข้าใครออกใครเลยนะฮะโอ้ รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงฝั่งซ้าย มาไม่มี คือมีการประจันบานฝั่งซ้ายเราก็ต้อง ตั้งการ์ดนะฮะตั้งการ์ดรอเลยต้องเล็งยิง โอเคฝั่งซ้ายมีปัญหาเราเข้ามานะครับ มีการใช้ UAV ของฝ่ายตรงข้ามนะครับโดนไหม้เกรียมขนาดนี้อันตรายซะแล้วนะ น่าจะอยู่ใน barrier ฮะเราต้องเข้าไปครับดูดิมีเรื่องนี้ barrier แล้วนั่นไงจริงๆด้วยมีการใช้โล่ต้องระวังโอ้ยโอ้ยโอ้โหนั่นไงฮะแม่ จนได้เลย Enemy อยู่ตรง barrier นะฮะต้องเข้าไป ฝั่งขวาก็มีลองดูดิ บางคนอาจจะงงว่าเอ้ยรู้ได้ไงฝั่งซ้ายฝั่งขวาครับฟังเสียงครับแนะนำให้ฟังเสียงคือการเล่นเกม FPS นะครับคุณต้องฟังเสียงแบบนี้นะฮะ อ๋อโอ้โหโอ้โอ้นี่คือ เอาง่ายๆนะเวลายิงเข้าไปเนี่ยมันแบบ มันมีความหนืดนะฮะเพราะว่า เนี่ย ต้องสังเกตให้ดีๆนะฮะว่า มันมีปัญหาเรื่องปิงเพราะปิงมันบานเบอะนะครับบานแบบบานละไทยเลย มา โอ้ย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 โอ้โห ก็ยังชนะถึงแม้ว่าปิงจะเป็นร้อยก็ตามรู้นะโอ้ย โอ้โห กล้าดียังไงใช้ sniper จัดการกับ SMG แบบนี้โอ้ มาดูกันต่อนะครับ Taking Baker โอ้โนอุ้ยอุ้ยโอ้โห ไม่โอ้ย โอ้ ต้องใช้แผนแบบนี้นะฮะ อ่ะ reload Security Charge ครับ อ๋อ อุ้ยอุ้ยมีเรื่องตรงฝั่งซ้ายมีเรื่องนั่นไงโผล่มาจริงๆด้วยแล้วเราก็จัดการจนได้ว้าวแต่โดนกระสุนมือที่3ซะงั้นนะครับแต่เราก็ได้ Medal Kill และ Point Blank แล้วก็ Payback ว้าวสุดยอดจริงๆต่อไปครับ มีเรื่องกันตรงฝั่งซ้ายฮะเราเข้าไปหามีเรื่องนะฮะ โอ้ฝั่งซ้ายมีเรื่องระวัง
Eyes in the sky.
มาดูครับ มีอะไรไหม ลองมา โอเค ข้างหน้ามีเรื่องนะฮะ จัดการ แต่ก็ตั้งกะ อุ๊ย โอ้โห มาจากข้างหลังอีกแล้ว อันตรายมากครับ เกม Call of Duty นี่คือมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งคือ ด้านหลังครับ ระวังด้านหลังให้ดีๆ เพราะว่าด้านหลังอันตราย เอ๊ะนั่นไง ต้องอ้อมต้องอ้อม ถ้าไประยะนี้คือเราเสียเปรียบครับ เราต้องแทรกซึมครับ แทรกซึม โอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่นไง ด้านบน ด้านบน มีด้านบนแล้วโดนจนได้ โอ้โห มีสองตัวแบบนี้อันตรายนะครับ มา
They're capturing Baker.
โอ้ย ไม่ไหวจริงๆอะไม่ไหวเลย
Winning the fight.
อ๋อ
Closing with
เอาเลย มาเด
Baker's overrun.
เออ ปัญหาเรื่องปิงนี่ โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห หลังอีกแล้ว หลังอีกแล้ว พลังแห่งความข้างหลังนี่ โอ้ย อีกตาหนึ่ง เรียบร้อย เออ เรียบร้อย แล้วมีอะไรต่อ
Breaking their backs.
เออ อ๋อพอก่อน เอาจริงๆ ตอนนั้นที่อัดอยู่ มีธุระเข้ามาครับ ก็เลยเลิกอัดไป คือสรุปเอาง่ายๆนะ ตัวเกม Call of Duty World War II เนี่ย เป็นเกมที่ดีครับ มันมีความสมดุลมีอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเป็น Call of Duty ในอุดมคติอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าปัญหาคือไม่เหมาะสำหรับคนเล่นคนไทยอย่างเราๆนะครับ เพราะว่าตัวเกมของมันครับ มันไปอิงกับพวก player ฝั่งญี่ปุ่นครับ ซึ่ง player ฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเราเจอเนี่ย มันก็ต้องเจอค่าแบบ ping เป็นร้อยเลย สู้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องยอมนะครับ คือเอาง่ายๆนะถ้าคุณชอบ Call of Duty World War II เนี่ย คุณต้องไปอยู่ที่ญี่ปุ่นครับ แล้วคุณไปเล่น คุณจะเจอแต่พวกผู้เล่นญี่ปุ่นทั้งนั้นเลย แต่ว่าพอมา อยู่ในเมืองไทยแบบนี้ โอ้ มันไม่เหมือน Call of Duty Modern Warfare นะ คือ Call of Duty Modern Warfare มันมีพวกผู้เล่นฝั่งแบบฝั่ง PC เปิด crossplay มา เราก็เจอแบบพวกผู้เล่นอยู่ใน region เดียวกันเนี่ยทำให้เรื่อง ping ไม่มีปัญหาเลย แต่พอมา World War II มีปัญหาเรื่อง ping เราจะเจอแต่พวกผู้เล่นฝั่งญี่ปุ่น ping เป็นร้อยแบบเนี้ย ไม่ไหวครับ พูดตามตรง ก็ สรุปคือ ก็พอเล่นได้นะครับ ถ้าคุณแบบอยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ตัวเกมนี้ กินพื้นที่เป็น100กิกะไบต์นะครับ แต่ไม่โหดเท่าตัวเกม Call of Duty Modern Warfare แล้วตัวเกม Call of Duty World War II เนี่ย มันต้องซื้อตัว Season Pass เพื่อที่จะปลดล็อกพวก map ต่างๆ แล้วเชื่อเลยฮะ คือส่วนใหญ่เขาจะเล่นพวก map 10 map แรกนะครับ แนะนำว่า คือโหลดไปแล้วเล่นขำๆ ไม่ต้องไปจริงจังกับเรื่อง Season Pass อะไรของ Call of Duty World War II เนี่ยแต่ให้กลับมาจริงๆ ในช่วงเวลานี้ก็คือ Call of Duty Modern Warfare ดีกว่านะครับ เดี๋ยวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ